อียิปต์เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเฉพาะกาลชุดใหม่ของอียิปต์นะคะได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวานนี้แล้วก็มีเหตุการณ์ปะทะกันรุนแรงมีผู้เสียชีวิตอีก7คนนะคะและบาดเจ็บอีก261คนประเด็นนี้มีผลหรือเปล่าเพราะเห็นเมื่อวานน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
WTI ปรากฏปรับลดลงมานะคะคุยกับคุณชัชชัย
ค่ะ
สิริวิชญ์นะคะฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนค่ะสวัสดีค่ะคุณชัชชัยคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณอัคนาคุณอรดาครับ
ค่ะราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้สำหรับน้ำมันดิบนะคะความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้างคะคุณชัชชัยคะ
ครับเมื่อคืนตัวราคาน้ำมันดิบต้องเรียนว่าจริงๆไปกันคนละทางนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเวสต์เท็กซัสเนี่ยมีปรับตัวลดลงไป32เซนต์นะครับล่าสุดอยู่106เหรียญ
อืม
นะครับตัวเบรนท์ที่อังกฤษเนี่ยเมื่อคืนปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับก็ยืนอยู่เหนือ109เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดดูในกระดานอิเล็กทรอนิกส์ล่าสุดเนี่ยก็จะเห็นว่าเทรนด์ราคาเนี่ยเริ่มที่จะปรับตัวลดลงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับอย่างเบรนท์เองก็อยู่ต่ำกว่า108 นะครับคือลงจากปิดเมื่อคืนเนี่ยเหรียญกว่านะครับเวสต์เท็กซัสก็ลงมาอยู่ประมาณ105เหรียญกว่านะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ก็โดยรวมเนี่ยต้องเรียนว่าตลาดน้ำมันเนี่ยเริ่มที่จะ ถูกเทขายทำกำไรออกมาทางเทคนิคนะครับเพราะถ้าเกิดไปดูในเทคนิคเองจริงๆเนี่ยจะเห็นว่าราคาน้ำมันที่ขึ้นมาแรงตอนนี้เองเนี่ยมันอยู่ในแนวที่เรียกว่ามีแรงซื้อมากเกินไปหรือ
ค่ะ
overbought
ค่ะ
ค่ะ
นะครับจะเห็นว่าอย่าง WTI เมื่อคืนเนี่ยสาเหตุหลักมาจากทางเทคนิคอย่างเดียวเลยนะฮะที่ปรับตัวลดลง
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าดูปัจจัย fundamental อื่นๆเนี่ยก็ยังเรียนว่ายัง support ราคาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพของราคาน้ำมันเบนซินในสหรัฐที่ตอนนี้ยังถือว่ายังแพงอยู่นะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องโรงกลั่นต่างๆในสหรัฐเนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมๆกับในช่วงที่สหรัฐอยู่ตรงกลางของ
อืม
ช่วงฤดูการเดินทางท่องเที่ยวพอดีซึ่งโดยปกติเนี่ยความต้องการใช้น้ำมันเบนซินมันจะสูง นะครับพอโรงกลั่นมีปัญหาไปปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ความกังวลเรื่องของอุปทานตึงตัวเนี่ยมีเข้ามานะก็ดึงให้ราคาน้ำมันเบนซินสูงซึ่งก็ฉุดให้ราคาน้ำมันดิบขึ้นมาด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะอย่างประเด็นค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
แล้วประกอบครับ ประกอบกับตัวสต็อกน้ำมันในสหรัฐที่คาดว่าจะประกาศคืนนี้นะฮะก็คิดว่าสต็อกน้ำมันดิบจะปรับตัวลดลงต่อนะครับก็จริงๆมองภาพ fundamental เนี่ยยัง support อยู่เพียงแต่ว่าใน short term เนี่ยการถูกเทขายทางกำไรทางเทคนิคเนี่ยคงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับสำหรับทั้ง
อืม
WTI แล้วก็ Brent นะครับ
ค่ะค่ะอย่างประเด็นของอียิปต์เนี่ยไม่มีผลแล้วใช่ไหมคะคุณชัชชัยคะหรือว่า มันซึมซับไปมากน้อยขนาดไหนแล้วแล้วก็ถ้าเกิด
ครับ
เหตุการณ์วุ่นวายอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้น้ำมันยังคงมีแนวโน้มจะยังปรับตัวได้อยู่ไหมคะ
ครับจริงๆต้องเรียนว่าประเด็นเรื่องของอียิปต์เนี่ยในมุมไทยออยล์เรามองว่ามันซึมซับไปในราคามากพอสมควรแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าภาพของอียิปต์ตอนนี้เนี่ยทุกคนมองว่ามันเป็น transition ภายในประเทศนะครับเพราะ impact ต่อตลาดน้ำมันโลกตอนนี้เองเนี่ยยังไม่เห็นนะครับอาจจะมีแค่ความเสี่ยงในเชิงของคลองสุเอซนะครับเพียงแต่ว่า คิดว่าจะบานปลายไปจนกระทบในส่วนของ supply ไหมคงจะไม่นะครับเพียงแต่ว่าใน short term ที่มัน
ค่ะ
support sentiment เนี่ยผมมองว่ามันฝังไปในราคาเกือบหมดแล้วที่เบรนท์ขึ้นมาจาก100กว่าขึ้นมาเกือบ110นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้เองที่เบรนท์มันยังลงช้านะครับคือการถูก
อืม
take profit ลงมาช้าเนี่ยเป็นเพราะว่า fundamental มันเองเพราะว่าในส่วนของทะเลแถบทะเลเหนือเองเนี่ยจะมีหลุมน้ำมันที่เข้า maintenance พอดีในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมนะครับก็ทำให้ supply ที่มันจะออกมาเดือนสิงหาคมเนี่ยมันลดน้อยลงไปนะก็ทำให้ภาพของเบรนท์เนี่ยยังยืนอยู่ได้
ค่ะ อืม
นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าภาพตรงนี้หมดนะครับ
ค่ะ
ประกอบกับประเด็นอียิปต์ไม่ได้มีความรุนแรงขึ้นเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นภาพของการถูกเทขายทำกำไรอย่างชัดเจนนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
ในบ้านเรานะคะ
เป็นยังไงคะวันนี้นี่จริงๆปตท.บางจากก็ปรับขึ้นมานะคะจริงๆก็ต้องบอกว่าตาม
ใช่ขึ้นไปแล้ว
บางปั๊มที่ได้ปรับขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ค่าการตลาดพออยู่ได้ไหมคะคุณชัดชัยคะ
ต้องเรียนว่าอยู่ได้นะครับตอนนี้เองนะค่าการตลาดของกลุ่มของแก๊สโซฮอล์เนี่ยกลับมายืนเหนือบาท50สตางค์ต่อลิตร
ค่ะ อืม
นะครับตัวดีเซลเองก็อยู่ใกล้ๆบาท40สตางค์ต่อลิตรนะครับก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยพอไปได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทรนด์ตลาดโลกใน
ค่ะ
short term เนี่ยมีลักษณะการถูกเทขายทำกำไรออกมาเนี่ยก็คิดว่าราคาหน้าปั๊มบ้านเราเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะทรงตัวได้นะครับแล้วก็ต้องไปดูว่าภาพของการเทขายทำกำไรในตลาดโลกเนี่ยมันจะแรงแค่ไหนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชัชชัยคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของราคาน้ำมันนะคะก็ปรับขึ้นไป2อาทิตย์ติดต่อกันนี่ก็3รอบแล้วถ้าไม่นับอาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะก็คงต้องติดตามแล้วก็ดูสถานการณ์กันต่อแต่ว่าฟังคุณชัชชัยแล้วก็จะเห็นว่าสัญญาณของการเทขายเริ่มมาแล้วเพราะฉะนั้นราคาที่จะขึ้นเนี่ยก็โอกาสก็เริ่มลดลงไปแต่ก็คงต้องจับตาทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ในฝั่งอียิปต์นะคะเมื่อเช้ามีรายงานให้แจ้งทราบสักนิดหนึ่งนะคะสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขามีการประกาศนะคะว่าช่วง
ค่ะ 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 ค่ะ
6:41 น.ตามเวลาในบ้านเราเนี่ยมีเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะในทะเลขนาด
อืม
5.3 ริกเตอร์นะคะบริเวณตอนเหนือของเกาะสุมาตรานะคะประเทศอินโดนีเซียเบื้องต้นเนี่ยก็เขาบอกว่าสามารถที่จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ในประเทศไทยนะคะก็คือในจังหวัดภูเก็ตสตูลแล้วก็พังงานะคะแต่ว่าไม่ได้รับรายงานความเสียหายแต่อย่างใดก็รู้สึกได้แค่แรงสั่นสะเทือนเฉยๆก็
อืม
5.3 ริกเตอร์
ค่ะนะคะช่วงนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวพักกันก่อนสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเรามาอีกหนึ่งงานที่น่าสนใจก็คือมหกรรม
นะคะ ค่ะ
Fast Auto Show Thailand 2013 เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้นะคะท่านใดที่สนใจจะเข้าซื้อรถใหม่หรือว่ารถมือสองเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เหมาะสมดีเลยทีเดียวเพราะว่าราคานั้นมีการปรับลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็ในช่วงท้ายราย
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม